แล้วจุดพลังอำนาจมีไว้ทำไม ท่านอธิบายว่าเมื่อจิตเดินทางผ่านจุดนี้ พลังงานของจิตและความแรงของพลังงานของจิตจะเพิ่มขึ้นมาก น้อย ตามแต่ว่าเราจะทำอะไรอย่างไรกับมัน เช่น มันเพิ่มตามธรรมชาติก็คือหลับ มันก็เพิ่มน้อย แต่ถ้าเพิ่มตามการปฏิบัติคือการทำสมาธิแล้วเข้าภวังค์และบังคับจิตให้อยู่ที่จุดนี้นานๆ มันก็เพิ่มมาก การที่มันสามารถเพิ่มได้มากที่สุดก็คือ ตาย มีเกจิอาจารย์บอก หรือแม้แต่กระทั่งมีในพระไตรปิฎกบอกว่าเมื่อเวลาคนจะตาย ถ้าจิตตอนนั้นระลึกถึงอะไรได้ จะดีหรือชั่วก็ตามเมื่อผ่านจุดจุดนี้ จิตก็จะไปเป็นไปตามนั้น เช่นคนบาประลึกได้ว่าชาติหน้าจะต้องไปเกิดเป็นลูกคนรวยๆ ตอนที่กำลังจะตาย เขาก็ได้ไปเกิดตามนั้นจริงๆ แต่เกิดได้ไม่นานก็ตายเพราะเขาไม่มีบุญ พระไตรปิฎกเล่าว่า พระแก่รูปหนึ่ง เวลาตายมีพระอีกรูปหนึ่งมาคอยเอาจีวรของท่าน ท่านรักหวงจีวรนี้มาก ตะโกนในใจว่าอย่าเอาจีวรของเราไป เมื่อท่านตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเห็บเหาเกาะติดอยู่กับจีวรนี้ ในพระคัมภีร์ไบเบิลก็มีกล่าวไว้เช่นเดียวกัน เมื่อนักโทษที่ถูกตรึงไว้บนกางเขนข้างๆพระเยซู เขาบอกว่า พระเยซูเจ้าข้าโปรดรับเขาไว้ในอาณาจักรของพระองค์ด้วย พระเยซูตอบว่า วันนี้ท่านจะได้อยู่กับเราในแดนบรมสุขเกษม เราจะย้อนกลับมาเล่าว่าจุดพลังอำนาจนี้มันมีประโยชน์อะไรต่อเรา มีครับ มีมากมายเลยด้วย ที่สำคัญต่อความมั่งคั่งร่ำรวยครับ ประโยชน์อยู่ตรงที่เมื่อจิตเดินทางผ่านจุดพลังอำนาจนี้ มันจะทวีกำลังแรงขึ้นนี่แหละ เพื่อความเข้าใจ ผมจะเปรียบเทียบพลังงานจิต หรือพลังงานบุญกับพลังงานไฟฟ้า เพราะมันเป็นพลังงานเหมือนกัน สูตรของพลังงานไฟฟ้าคือ P เท่ากับ VI มีหน่วยเป็น VA หรือวัตต์ ถ้าคูณค่า power factor เข้าไป P คือปริมาณพลังงาน V คือความแรงหรือเรียกว่า amplitude มีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสพลังงาน มีหน่วยเป็นแอมป์ นี่เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งพลังงานของจิตก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน พลังงานไฟฟ้าจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมันแรงพอที่เรียกว่า amplitude เช่น บ้านเราใช้ความแรงไฟฟ้า 220 โวลต์ ที่ญี่ปุ่นใช้แรงดันไฟฟ้า 110 โวลต์ ถ้าเราเอาพัดลมบ้านเราไปใช้ในประเทศญี่ปุ่น พัดลมก็ไม่ทำงาน ต้องแปลงความแรงไฟฟ้าขึ้นให้ได้ 220 โวลต์ก่อน พัดลมจึงจะทำงานได้